ฮัลโหลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ 3 เดือน 9 อันนี้เป็น part 2นะครับสำหรับ Altcoin เนาะ ก็มาดูในส่วนของเหรียญแรกกันก่อนเลยนะครับ เหรียญแรกตอนนี้เนี่ย มันก็คือเหรียญ FIL ที่เคยขึ้นนะครับ แบบมหัศจรรย์มากนะครับ ขึ้นแบบมหัศจรรย์ แล้วก็ ลงได้แบบโคตรมหัศจรรย์นะครับ ขึ้นไป 240 นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 6 ดอลลาร์นะครับ โอ้โห ชีวิตบัดซบ นะ ไอเราก็นึกว่า เอ้ย จะลงมาสัก 24 สักอะไรอย่างนี้นะ มันยังลงต่อมาได้อีกจนถึงแบบ 3-4 ดอลเนี่ย โอ้โห คิดว่า ไม่ค่อยน่าเก็บใน long เขาเรียกว่าใน long term ผมมองว่าไม่ค่อยน่าเก็บแล้วนะ โอกาสที่มันจะหายแล้วตายไปจากโลกนี้ค่อนข้างสูงนะ ตรงนี้เราเห็นว่า มีการเบรกลงมาแล้ววิ่งขึ้นไปแถวๆ11 เหรียญใช่ไหมครับ ตอนนี้ กลับลงมาเหลือ 5 เหรียญนะครับ ขึ้นเท่าไหร่ลงเท่านั้นเลย นะครับ ขึ้นสุดขึ้นปุ๊บลงปุ๊บที่เก่านะครับ ก็ ตอนนี้เริ่มมีการเบรกแนวต้านออกมาได้นิดหน่อยนะครับ ก็ มารอดูกันว่า ทิศทางมันจะยืนแล้วจะขึ้นต่อได้ขนาดไหนนะ ตรงนี้มันเกิด pattern anti shark มาแล้วนะครับ ก็ อาจจะมีโอกาสย่อลงมานะครับ สัญญาณการย่อลงมา ถ้าเกิดมันเริ่มแตะบริเวณ 6.6 ตรงนี้นะ ที่เป็นแนวต้านเช่นMA 200 นะครับ EMA 200 ใน บริเวณ 6.68 ตรงนี้นะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะ ย่อลงมานะครับ แล้วก็retest แนวต้านเช่นนี้นะครับ ที่บริเวณ 6.11 ก็ได้นะครับ แล้วถ้ารับไม่อยู่ก็คงลงมาข้างล่างที่เดิมนะครับ 5.57 อันนี้คือสำหรับ FIL นะ ต่อมาที่ Axie นะครับ Axie Infinity ก็วันนี้เหรียญเกม นี้ขึ้นมาตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นๆยังไม่เห็นมันขึ้นสักเท่าไหร่นะ แท่ง 4 ชั่วโมงเป็นแท่งที่มีvolume ค่อนข้างดีนะครับ แปลว่าปิดแท่งนี้ อาจจะมีโอกาสขึ้นต่อได้นะครับ แนวต้านจะอยู่ที่บริเวณแถวๆ15.4 นะครับ ตามเส้น MA 200 เลยนะครับ แล้วก็เป็นกล่องที่เขาบอกว่าโอเคเข้า short กล่องนี้นะครับ แต่ว่าก็รอก่อนนะ ถ้าเกิดมันเบรกขึ้นต่อได้ไอ้pattern นี้ก็พังนะ ก็ระวังกันนิดนึงแล้วกันนะครับ เข้า short ก็อาจจะย่อลงมานะครับ ได้ผมมองว่าตรงนี้เคยมีเส้นแนวรับอยู่ แต่ว่ามันเป็นเส้นอดีตกาลเราลบมันทิ้งไปก่อน เราต้องมาดูเส้นใหม่ของมันนะครับ เส้นใหม่ก็ดาวิกานะครับ เพ้อฝันจริงๆ ผ่านพี่เต๋อไปให้ได้ก่อนนะครับ จุดนี้นะครับคือแนวรับของ Axie นะครับ ถ้า retest ก็อาจจะลงมาเล่นเส้นนี้นะครับ อันนี้คืออาจจะ sideway ออกข้างแล้วถ้าไม่หลุดเส้นนี้นะครับ ก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อได้นะ ถ้ากรณีที่เกมมันมาจริงๆ มันก็ยังปั๊มต่อไปได้เรื่อยๆ เพราะแท่งนี้มันยังบอกว่าเอ้ยยังอยากขึ้นอยู่ นะครับ แท่ง day ก็ถือเป็นแท่งกลับตัวที่มีvolume ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ มองจาก RSI ติดโซน RSI 50 แล้วนะครับ แนวต้านสำคัญเลย ถ้าเบรกไม่ได้อาจจะย่อลงมานั่นแหละนะครับ ตาม step เดิม เรามองตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือมีแนวต้านด้านบนอยู่ เช่นด้านบนนะ อยู่แถวๆอ่ะตั้งแต่ 16 ถึง 18 กว่าๆ ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ จุดนี้ แนวต้านเบรกแล้วนะครับแนวต้านเบรกแล้ว ดังนั้นอาจจะมีโอกาสเด้งกลับมาได้ถึง 16 นะ มองจาก Axie นะ อ่ะต่อมาเรามาดูที่ SAND กันบ้างนะครับ Sand King ของเรา อ่ะ ก็ ดูทรงแล้ว ยับเหมือนกันนะ ขึ้นไป ถึงตรงนี้ลงมาแทบจะที่เก่าแล้วนะครับ ถือว่าลงมา test 0.786 ตรงนี้เกิดสัญญาณ divergence นะ ตั้งแต่ก้อนนี้ ก้อนนี้ และก้อนนี้นะครับ <coughs> ก็มีไดลากขึ้นไป แต่ก็ต้องอย่าลืมด้วยว่า มันมีไดบนก็ต้องมีไดล่างนะครับ ก็ นะ ประมาณนี้เราลองหาแนวต้านมันก่อน เปิดกราฟ day แล้วกัน ตรงนี้ปุ๊บปั๊บลงมา test ที่เก่านะครับ Pattern harmonic บอกว่าเป้านี้นะครับ อาจจะมีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปที่ 1ดอลลาร์จุด047นะ เป้า 2 1.35 นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ถามว่าจุดนี้จริงๆน่าเข้าไหม ผมว่า SAND น่าเข้านะ เรามอง day ตรงนี้ดิ RSI แตะ bottom นะครับ ตรงนี้ลงมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้แตะ ตรงนี้ถ้าปิดแท่ง day แถวๆนี้เกิด divergence นะครับ เกิดไหม ก้อนนี้ก้อนนี้ทำ new low ก้อนนี้ถ้าลงมา อีกครั้งหนึ่งแล้วได้เท่ากับ low เดิมบริเวณนี้ ใช่ไหมขอซูมนิดนึงนะครับ ขอซูมลงไปนิดนึง ว่าใช่ไดไหม จุดนี้ นะครับ ลงนี่นะครับ สัญญาณยังไม่ลงมาเท่าที่เดิม แปลว่าเกิดไดนะ ถ้ายังลงแต่ว่าตอนนี้ถ้าเรามองจากแท่ง day เนี่ย แดงแดง เหมือนจะขึ้น เปิดแดงลงอีก แท่งนี้เหมือนจะขึ้น แต่ก็ยังเปิดแดงลงมาใหม่นะครับ ดังนั้นมองว่าเดี๋ยว รอ retest แล้วกันนะครับ ถ้าลงมาแถวๆ 0.8 0.9 นะครับ เก็บของได้เลยนะครับ เตรียมขึ้นรถกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามองจากตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่า BTC มึงจะเอาลง 4,000 เหรียญเนี่ย อันนี้ตัวใครตัวมันนะน่าจะลงไป retest แถวบริเวณเก่านะ 0.73 นะครับได้ของก็ ถ้าไม่หลุดก็เก็บของตรงนี้นะครับ2เป้านะ2ไม้เผื่อใจไว้ก่อนนะครับเรายังไม่รู้ว่าบิตคอยน์มันจะเล่น อะไรกับเราอีกนะครับเพราะว่า ตัวปัญหาหลักมันคือเฟดนะครับพอโผล่แผนที่ออกมาปุ๊บโอ้ยมี พาวเวล speech ปุ๊บจบเลยนะครับตลาดสัปดาห์หน้าแม่งเงียบกริบเลย อ่ะ มานะนะครับมานานะครับ เหรียญแห่งเวทมนต์นะครับ ก็ ตรงนี้มีเป้าอยู่นะ มันให้เข้า 0.78 ตรงนี้บริเวณนี้นะครับแต่ว่า จังหวะเข้าปุ๊บแม่งเด้งหลุดอย่างนี้ก็ไม่โอเคเท่าไหร่ ดูแนวรับบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ low ตรงนี้ ยังทำ new low อยู่นะ ตรงนี้เกิด new low ตรงนี้เป็น lowest ของมันนะแต่ขึ้นมาปุ๊บตรงนี้ทำ low ตรงนี้ขึ้นไม่ผ่านทำ new low ตรงนี้ขึ้นไปใหม่ ทำ new lower high นะครับทำ new lower high แปลว่ากรอบนี้มองว่าน่าจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เรามองวิเคราะห์เป็นแบบนี้ ดังนั้นถ้าเบรกสามเหลี่ยมขึ้นไปยืนเหนือสัก 0.8 ได้น่าจะพุ่งขึ้นไปนะครับ จุดเก็บของนะครับ 0.74 ตรงนี้จุดหนึ่งนะถ้าลงมา retest แล้วไม่หลุดนะ ทีนี้ low เก่ามันอยู่ตรงไหน4ชั่วโมงเก่า มานาอยู่ที่629นะครับ ตรงนี้มองว่าลงมา retest ใกล้ๆตรงนี้และที่เก่านะครับ ก็ยังมีโอกาสลงมา retest ตรงนี้ได้ ทีนี้ มีไหมแนวรับขอปิด harmonic นิดนึงบางทีพอเรา ดูแล้วมันอาจจะ ขัดใจลกหูลกตาไปนิดนึง ปิดตรงนี้เรามาหา Fibo ก่อน ว่าจุดนี้คือ 0.786 หรือเปล่า นะครับ มันคืออยู่ในโซน 0.786 นะ ดังนั้นถ้ามันอยู่ในกรอบโซนนี้มันอาจจะลงมา retest ข้างล่างอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับก่อนที่มันจะขึ้นมาจริงๆจังๆเนี่ยคิดดูดิ ลงมาตั้งแต่พฤษภา ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ sideway ไป ทั้งปีเลย เนี่ยพฤษภายันกันยาละ4 เดือนนะครับยังอยู่ที่เดิม ดังนั้นอย่างที่ผมบอกนะขึ้นขาย ทุกครั้งที่ขึ้น พยายามขาย นะครับ แต่ถ้าขึ้นไปแล้ว แล้วคุณไม่มาเก็บตอนที่มันลงมา แล้วคุณไปแอบงับงับข้างบนแถวๆนี้มันก็ ต้องระมัดระวังเรื่องความเสี่ยงกันนิดนึงเนาะ จุดที่มันใกล้ๆ overbought อย่างเงี้ยอย่าไปพยายามอย่าไปเสี่ยงซื้อ เปิดซื้อเข้าไปปุ๊บแม่งลงป้าบลงมาลงป้าบลงมานะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับ Algo นะครับ หลังจากที่มีข่าวดีไปนะ NFT ของเครือ FIFA นะครับก็ อาจจะมีโอกาสที่จะเริ่มกลับตัวขึ้นเนาะเพราะยังไงฟุตบอลคนแม่งก็ดูนะ ไม่ได้ดูธรรมดาด้วยแทงด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Algo นะกำลังเป็นเหมือนกับ Divergence เนาะตั้งแต่ก้อนนี้ลากลงนี่นะครับ เกิด di แล้ว ขึ้นไปลงมา test ที่เดิมนะครับ เกิด di อีกรอบหนึ่ง ขึ้นไป ลงมา ก็ยังเกิด di อีกรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้น Algo เนี่ย ต้องบอกว่ามัน finish trend ของ 4 ชั่วโมงขาลงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวมันจะค่อยๆกลับตัวขึ้นนะครับ ดังนั้นโอกาสที่มันจะวิ่งกลับไปได้ 0.3 เอาแค่นี้ก่อนดีกว่า 0.317 แล้วกัน เอา 317 พอนะครับ 317 เป้าแรก 326 เป้า 2 นะครับ 33 เนี่ย เป้า 3 แค่นี้พอ ไม่ต้องลุ้นเยอะเพราะอะไร RSI มันขึ้นได้ประมาณช่องหนึ่ง นะ ก็ถ้าเรานับช่องอ่ะ ก็ประมาณนี้ช่องหนึ่งนะครับ 3 3 3 เอ้ย 3 3,000 ถึง 3,500 เนี่ย ประมาณช่องหนึ่ง แต่ตอนนี้มันอยู่แถวๆข้างล่างตรงเนี้ย ก็ตีไป 3,300 แล้วกันนะครับ โดยประมาณ ANT นะครับ อารากอนนะครับ เหรียญที่วันก่อนผมบอกให้เข้าแล้วนะ เออ ถือว่าเตือนไปแล้วนะ บอกให้เข้านะ เออ สัญญาณมันเนี่ย divergence ตั้งแต่ก้อนนี้มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นไปปุ๊บลงมาใหม่ปุ๊บปั๊บ แล้วตรงนี้ลงมาปุ๊บเกิด สัญญาณ pattern ขึ้นนะครับ ตอนนี้ อาจจะต้อง เตรียมตัวลงหรือเปล่า ดู RSI นะครับกำลังจะตัดขึ้น เอ้ย โทษที EMA นะครับ EMA กำลังจะตัดขึ้นอะไร 20 ตัด100แล้วนะครับ เดี๋ยวรอ 50 ตัด100ตรงนี้จะทำสำเร็จหรือเปล่า ถ้าตัดไหวขึ้นต่อนะครับ ตรงนี้มันให้เป้าในการ short นะ เออ ถ้าเกิดว่ามันยืนเหนือ บริเวณ1จุดเท่าไหร่เนี่ย 1.87 ขึ้นไม่ได้นี้ก็ปิด short ทิ้งนะครับ ตั้ง stop loss ตรงนี้ก็พอนะครับ ถ้ามันยืนเหนือ 1.9 ได้ก็แปลว่า มันมีโอกาสที่จะ ไปต่อไม่ลงนะครับ แต่ถ้ามันยืนตรงนี้ไม่ไหวเนี่ยนะครับ ก็มี target มาว่า เอ้ย มึงต้องลงมา1,600ตรงนี้นะ retest เช่นนี้นะครับ retest เช่นนี้ แล้วก็ถ้าหลุดแนวรับตรงนี้ก็ลงมานี่ที่เก่านะครับ เวลาเดิมนะครับ อาจจะลงมาได้ถึง 1.5 เลยก็ได้นะครับ มาดูที่ ZEC บ้างนะครับ ZEC ตอนนี้เท่าที่มองจาก 4 ชั่วโมงมัน falling wedge ค่อนข้างสวย นี่ ประมาณนี้ เหมือน falling wedge ไหมเหมือน เข้าข้างตัวเองไว้ก่อนนะครับ เข้าข้างว่าเหมือน นี่นะครับ เราเห็นแล้ว falling wedge นะครับ เบรกได้ target แน่ ๆ เลย เนี่ย 64 เอาไปก่อน 3 ดอล เบรกได้อีกนะครับ ขึ้นมา 65 และ 68 นะครับ แต่ถ้าเบรกไม่ได้ล่ะ retest ที่เดิมนะครับ แล้วก็ แนวรับ 56 เป้าต่อไป เผื่อไม้ด้วยนะ ทุกครั้งเวลาเข้าไม่ใช่แบบ เฮ้ย ไม้นี้ฉันเปิด 125x แบบ ใส่แม่งเต็มข้อหวังแบบ Lamborghini บอกเลยว่า เละเป็นซากมาไม่รู้กี่คันแล้วนะครับ Lambo เนี่ย ก็ต้องระวังกันด้วยนิดนึงนะ ทีนี้เรามองตรงนี้ falling wedge จริง แต่ตรงนี้มีแนวรับขาขึ้นอยู่แล้วมันหลุดอ่ะ การหลุดตรงนี้คือการ retest นะครับ ผมต้องเตือนไว้ก่อนนะ การหลุดตรงนี้คือการ retest พอ retest เสร็จปุ๊บ ถ้าไม่ผ่านก็คือลงต่อหรือ sideway ออกข้าง อาจจะไม่ได้มาถึง 6468 ที่ผมให้ก็ได้นะ เออ ดังนั้นตรงนี้เรามองภาพใหญ่ด้วย แล้วก็มองภาพเล็กลงมา เบรกได้ขึ้นต่อ เบรกไม่ได้ sideway ออกข้าง แนวรับ 56 60 นะครับ หลุด 60 ลง 56 แน่ๆ แท่งนี้เปิดแท่งกลับตัวกับกลับตัว แต่แท่งนี้เหมือนอยากขึ้นนะ ดูจากเต็มแท่งของมันเนี่ย แต่มันยังไม่ปิดแท่งตอนนี้ไง เราก็บอกอะไรไม่ได้นะครับ แท่ง 4 ชั่วโมง volume มา แท่งนี้ rejection แรง แท่งนี้ดันกลับ แท่งนี้ sideway ไปก่อนแล้วกัน เออ แบบนี้นะครับ เนี่ย แบบนี้มองว่ามีการ sideway ไปก่อนนะครับ แต่ถ้า กลับมาได้จริงผมว่าก็ขึ้นแรงอยู่นะ ZEC เหรียญนี้ก็ ขึ้นอยู่กับ BTC แล้วแหละว่า จะเอายังไงนะครับ เออ ถามว่าลงได้เยอะไหม ลงได้อีกไม่เยอะนะครับ ลงได้อีกประมาณสัก ช่องครึ่งเหมือนกันเลยนะครับ ช่องครึ่ง ช่องครึ่ง ก็ตีไปเนี่ยหนึ่งช่อง10ดอลนะครับหนึ่งช่อง10ดอล ช่องครึ่ง อาจจะทำ new low ลงมาก็ได้นะครับ เราอาจจะได้เห็น เนี่ยแนวรับ50เอาอันแรกก่อน50คือ low เดิมนะครับ ถ้าทำ new low ก็นี่เลย 44 นะครับ โดยประมาณนะ ทีนี้เรามาดูที่ซูชิกันบ้างนะครับซูชิ ไม่ได้ดูนานเหรียญนี้นะครับ ตรงนี้มี pattern แบตด้วยเนี่ย เออเหมือนแบตเลยแต่ว่ามันบอกว่าเป็น shark นะครับ ก็ shark ก็ shark นะครับ ฟันแหลมยื่นลงมาเชียวนะครับ ก็ ตอนนี้มันก็เตรียมที่จะพุ่งกลับขึ้นไปเฉาะข้างบนนะครับ แนวต้านจะอยู่ที่ 1.12 นะครับ แล้วก็ แนวรับตรงนี้เราต้องดูก่อนว่ามันเบรกได้แล้วใช่ไหมเบรกแล้วนะครับ ดังนั้นอาจจะเริ่ม sideway กลับตัวขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านแนวต้าน 1.17 ตรงนี้นะครับ ก็ยังมีโอกาสลงมา retest ที่บริเวณ 1 ดอลลาร์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้อาจจะ sideway ออกข้างไปก่อนกราฟ day เนี่ยแตะ bottom แล้วแหละ จริงๆเก็บถ้าเราเก็บได้ตั้งแต่1ดอลเนี่ยมันก็ถือเป็นราคาที่ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็ลุ้นให้มัน sideway แล้วก็กลับตัวขึ้นไปนะครับ จะไปได้ถึงไหนอันนี้เราไม่รู้ แต่ส่วนมากเวลาแตะกราฟ day มักจะอย่างน้อยขึ้นมาถึงตรงเนี้ย เราค่อยลง ตรงนี้ก็เหมือนกัน ลงมาแล้วอาจจะขึ้นมาถึงตรงนี้ เราค่อยลงต่อ นะครับ ก็สังเกตกันดีๆแล้วกันเนี่ย ทุกครั้งที่ลง day มันอาจจะไม่ได้เด้งกลับขึ้นมาได้เสมอไปทุกครั้งก็จริงอ่ะอันนี้ขึ้นปุ๊บ ลงต่อ นะครับ แต่ครั้งเนี้ยมันต่างกันยังไง มันต่างกันตรงที่ว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ข้างบน เห็นปะมันอยู่ข้างบนค่อนข้างสูง แล้วพอลงมาตรงเนี้ย มันยังมีที่ให้ลงไง ก็เลยขึ้นแล้วลงต่อ แต่ไอ้ตรงนี้มันแทบจะย่ำต็อกอยู่ข้างล่างแล้วอ่ะ มันแทบจะไม่มีที่ให้ลงแล้วอ่ะ ถ้าลงอีกนี่ก็ 0.5 แล้วป่ะ หรือไม่ก็0แล้วป่ะ ดังนั้นมันจะลงต่อได้เยอะขนาดแบบตรงนี้ถึงตรงนี้อีกไหม มันก็ไม่นะครับ ก็อาจจะลงได้อีกแค่นิดหน่อยนะครับ ถ้ามันจะลงมา retest ตรงที่เดิม แล้วเกิด divergence ก็เตรียมเข้าแล้วกันนะครับ โอเค ยังไงวันนี้หากใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือกดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับในการวิเคราะห์นะครับ ของคลิปวันรุ่งขึ้นนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกคน มีกำไรนะครับ รู้ทันสถานการณ์ การเมืองของตลาดหุ้นและตลาดคริปโตแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ